อันนี้เราต้องอยู่ไกลๆหน่อยนะคะทุกคนมันจะกระเด็น
Yeah. Came at seventeen. Damn.
สวัสดีครับวันนี้พอดีหมูสับเหลือนะครับทำผัดกะเพราหมูมันก็ดูธรรมดาไปหน่อยไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยเข้าไปดูคลิปใน YouTube นะฮะก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเอ้ยมันน่ากินมากๆเลยมันเรียกว่าหมูสับผัดซอสน้ำมันหอยนะฮะอ๋อเริ่มต้นเขาใช้หมูสับเหมือนเรานะลูกแล้วก็เขาเอาน้ำมันใส่พอตั้งน้ำมันพอเดือดใช่ไหม
อือหือ
ก็ใช้หมูสับใส่ลงไปเลยเขาก็คนให้ทั่วให้มันบีบี้มันให้ให้มันสุกใช่ไหมครับพอสุกเสร็จเขาตักน้ำมันออกด้วยเพราะว่าน้ำมันจะเยอะเกินไปไงเขาตักน้ำมันออกตักน้ำมันออกว่าสักหน่อยแต่ว่าให้เหลือไว้สักหน่อยนึงพอน้ำมันออกเสร็จแล้วเขาก็อ๋ออ๋ออ๋ออ่ากระเทียมสับแล้วนี่กระเทียมสับปุ๊บ
บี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  ใส่แล้วก็
กระเทียมสับแล้วก็ใส่น้ำมันหอยปรุงรสรสดีน้ำตาลตัดความเค็มหน่อยพริกไทยป่นแล้วก็ราดข้าวเฮ้ยไม่ยากนะลูกนะ
ที อือหือ
ไม่ยากเรามาลองทำกันเลยไหมโอเคเราลองทำกันเลยครับกระเทียม
หมูสับอันนี้เราต้องอยู่ไกลๆหน่อยนะคะทุกคนมันจะกระเด็นมันตีไม่ดีอ่ะมันจะกระเด็นอ่ะก็เอาน้ำมันออกหน่อยนึงนะคือการใส่รสดีนะคะทุกคนอย่ากินเยอะนะคะไม่งั้นจะหัวเถิกค่ะในความจริงซีอิ๊วไม่มีนะคะแต่ว่าเราเพิ่มลงไปให้ความหวานฉ
โอ้โอ้โอ้
น้ำตาลนะคะเมื่อกี้กระเด็นไปหน่อยนะตกใจที่สุดเลย โอเคหน้าตาดีเสร็จแล้ว น่ากินมากเลย เอาร้อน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  โอเคดูสิทุกคนน่ากินมากคือหมูร่อนๆนะเนาะร่อนๆอ่ะ
เขาเรียกหมูล้วนๆไม่ใช่หมูร้อนๆ
หมูรุ่น หมูล้วนๆนะคะ
หมูล้วนๆ
หมูล้วนๆนะคะ นี่โอ้โหก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอเคครับเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้างนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้แท
แห้งระวังหกระวังหกระวังหกด้วย
นว้าว โอ้โห เรามาลองชิมกันนะครับว่ามันจะอร่อยเหมือนในคลิปหรือเปล่าโอเคป้าตักให้คำน้อยๆก่อนอืม ดมก่อนกินโอเคให้ดมกินให้ดูกินกันให้ดมกินกันเป็นไงบ้างเดี๋ยวก่อนดิ
จะกิน
มับเขาให้ หันแทน
ก็ ถ้าเค็มๆหน่อย
เดี๋ยวลองดูนะลองดูนะ อืม
มันจะเค็มๆหน่อย
ใช่ได้ ผมว่าอารมณ์มันเหมือน หมูทอดกระเทียมพริกไทยอ่ะ
ใช
อืมก็โอเคนะ
่
ใครที่เบื่อผัดกะเพราแล้วนะฮะก็ลองหาเมนูอะไรแปลกๆนี้ทำก็แก้เบื่อได้ดีคือเรื่องเรื่องจะทำผัดกะเพราเนี่ยหรือว่าใบกะเพราไม่มีก็เลย นี่ดีกว่า
คือใบกะเพราจะบูดแล้ว
อืมโอเคครับผมวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกับพี่เก่งไปเรื่อยนะครับวันนี้ก็หาอาหารทำมาแล้วเดี๋ยว
อร่อยอ่ะ
อีกคนก็กินอย่างเดียวเลยปิดคลิปก่อนลูกเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบา
อย่าลืมกดกระดิ่งให้แจ้งเตือนด้วยนะคะ
ย จ้า